โอ้โห
ร้านค้าแบบเยอะมาก
เยอะมากเพราะว่ามีร้านทั้งหมด1,200ร้านนะครับ
จะเดินยังไงหมดวะวันเนี้ย ใครอยากได้เป็นของฝากนี่ดีมากเลยนะเนี่ย
มิโซคัตสึ
มิโซะคัตสึสนุกมากอะเพราะมันไม่เหมือนกันเลย
どうもどうも
どうもどうもพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินยูดีเน่นะคะ
金ゆดีไฮไฮ
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่นาโกย่า
นาโกย่า
แล้ววันนี้นะคะเราก็เลยจะพาทุกคนมาถนนคนเดินนั่นเองนะคะ
ถนนคนเดินนะครับ
เพราะว่าเราไม่เคยทำคลิปนาโกย่าเลยนะ
そうやね。うん。
เพราะว่าเราไม่เคยมาเที่ยวนาโกย่า <laughs> และนี่เป็นครั้งแรกพอมาเที่ยวนาโกย่าคนอื่นเขาจะไปศาลเจ้าไปวัดไปปราสาทเราถนนคนเดินก่อนเลยจ้าหาของกินก่อนจ้า
มะยง
เป็นไงร้านเยอะนะมิจิ
ร้านเยอะมาก
ร้านเยอะมากทุกคนดูนี่จ้า ว้าวโอ้โหนู้สุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะมีแต่ร้านแล้วก็ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นร้านด้วยนะคะ เห็นปะ
เนี่ยซ้ายขวา
นี่
มีร้านค้านะครับ
เต็มไม่หมดฝั่งนี้ก็มีร้านอีกโอ้โห
โอ้โห
ร้านค้าแบบเยอะมาก
เยอะมากโอ้
คือไม่รู้ว่าจะเดินซอยไหนก่อนเลยจริงๆ
เนี่ย
คือมันเยอะมาก
เดินทุกซอยดีกว่า
เดี๋ยวอธิบายก่อนว่าคือนาโกย่านะคะเอาเป็นว่าย่านนี้ดีกว่าประมาณเมื่อ300ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะมีวัดชื่อว่าอะไรมิจัง
อืม โอสกันนง
โอสึคันนนนั่นเองนะคะคราวนี้พอมีวัดเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยรอบๆวัดเนี่ยเขาก็เลยจะมีแบบพวกร้านค้าต่างๆใช่ปะ
นี่
แล้วพอมีร้านค้ามากขึ้นตั้งแต่ประมาณ110ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เลยมีถนนคนเดินนี้ขึ้นมานั่นเองทุกคนและที่สำคัญถนนคนเดินนี้นะเป็นถนนคนเดินที่มีหลังคาเชื่อยังว่าเหมาะกับวันฝนตกโอ้นี่มันร้านอะไรวะเนี่ยมิจิ
ใช่ 電気関係อืมร้านไฟฟ้า
ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเหรอ
อืมโบราณนะครับ
ไม่ค่อยมีนะทุกคนเป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบโบราณแล้วขายแบบสารพันเลยเห็นปะอันนี้เหมือนคล้ายๆประเทศไทยเหมือนกันนะ
เนี่ย
เนี่ยแล้วก็จะมีหลายๆร้านเรียงกันแบบนี้เลยนะคะร้านรองเท้าใหญ่มากเลยนะมิจิ
เนี่ยใหญ่มาก
ร้านนี้ใหญ่มากเรียกว่ามีทุกรุ่นทุกสีทุกไซส์กันไปเลยจ้ะทุกคนอยากที่จะได้รุ่นไหนบอกมาได้เลยฉันก็คือเหมือนแม่ค้าขึ้นไปทุกวันยิ่งทำคลิปก็คือยิ่งเหมือนแม่ค้าแล้วก็ทุกคนก็ชอบคอมเมนต์ว่ากิ๊กขายเลยขายเลย <laughs> แต่ร้านนี้ถูกมากเลยอะแล้ว refund ได้ด้วยมิจินั่นหมายความว่าถ้าซื้อรองเท้าตั้งแต่ 5,500 เยนก็ลด 10% ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยร้านนี้ก็ถูกนะมิจิดูนี่ขนมอะนี่จ้า23 บาทอุ้ยขนมห่อถูกมากโห
โอ้ มีขนม โอ้โห
ที่นี่นะคะใครอยากได้เป็นของฝากนี่ดีมากเลยนะเนี่ยขนมอันนี้ห่อใหญ่ทุกคนดูราคา30 บาทนี่คอนเฟกห่อใหญ่มากอยู่ที่50 บาทถูก
โอ้โหสุดมาก
นี่ยังไม่หมดนี่อันนี้นะคะจะเป็นแบบว่าแคลอรี่น้อยแล้วก็จะมีพวกไฟเบอร์อะไรพวกนี้เยอะเป็นเจลลี่นะจะดูห่อหนึ่งถูกมากทุกคนห่อนี้ราคา35 บาทจ้า ร้านค้าที่นี่เยอะมากเลยทุกคน นอกจากเยอะแล้วยังมีหลายซอยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างวันนี้เนี่ยฝนตกเห็นแบบพื้นแฉะขนาดนี้เนี่ย ถนนนี้นะใครมานาโกย่านะคะ แนะนำมากเพราะมีทุกอย่าง ของกินร้านอาหาร ร้านอาหารก็มีเยอะ
โอ้โห
โอ้ตรงนี้ยังมีอีกซอยหนึ่งทุกคนดูจ้า
โอ้โห
สวยเนาะซอยเนี้ยไม่จี้
สวยเนาะ
เก๋มากเลยทุกคนดูนี่ โอ้ยทุกคนมีแบบนี้ด้วย เหมือนเป็นตลาดสดเลยอะ
โอ้โหถูกมาก
นี่อุ้ยถูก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 กะหล่ำปีหัวใหญ่มากหัวละ25 บาทโคตรถูกมิจิดูวันฝนตกนี่มันดูผักสดดีเนาะ
เนี่ยสด
<laughs> ผักดูแบบชุ่มฉ่ำน้ำอะดูผักสดน่ากิน
เนี่ย น่ากินด้วย
อุ้ยมีร้านขายปลาแบบนี้ด้วยอะอันนี้เป็นของสดเลยอะ
โอ้โหโบราณนะครับ ใช่สุดยอด
เห็นหอย หอยทุกคนนี่หอยสดนี่อุ้ยหอยหวานนะเนี่ยนี่ถ้าเป็นคนไทยเอาไปต้มเอาไปลวกเนาะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดลอยมาน่ากินเลย
เนี่ยน่ากินหรือน่าสงสารหรือน่ารัก
ตอนนี้หิวแล้ว
สบายหรือเปล่า
ตอนนี้รู้สึกหิวเลยพอเห็นแล้วหิวทันทีซีฟู้ดมาของเยอะมากนะมิจิ
คนเยอะมากเพราะว่ามีร้านทั้งหมด1,200ร้านนะครับ
1,200 ล้าน
1,200ร้านแถวนี้นะครับโอ้โห
โคตรเยอะเลยนะ
เยอะมาก
จะเดินยังไงหมดวะวันเนี้ย
<laughs>
โอ้ดูมีร้านแบบเก๋ๆเยอะแยะมาก
โอ้
เนี่ยนะคะร้านเสื้อผ้าร้านของกิน
โหมจัง
นี่ร้านนี้แบบดีมากมิจิดูนี่ร้านเวียดนามปะเนี่ยร้านนี้นี่เหมือนโต๊ะไทยเลยดูดิ
โอ้ เนี่ย
เก้าอี้เลยแต่ว่าเป็นเวียดนามนะน่าจะเป็นเวียดนาม
มีร้านอาหารไทยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจต้องหา
<laughs> นี่
เฮ้ยทุกคนซอยนี้แบบสนุกมากอะแต่ละร้านนะไม่เหมือนกันเลยแล้วจะเป็น
สนุกมาก เนี่ย
feel แบบอินเตอร์นะมีทั้งเวียดนามบราซิล
นี่
ฝรั่งนี่อันนี้ก็คือแบบเป็นเหมือนโรงเบียร์มีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
มีหลายๆประเทศอะ
เนี่ย
รวมๆกันอยู่ในซอยเดียวอะ ตอนนี้เดินมาอีกซอยหนึ่งทุกคนซอยนี้จะเป็น feel แบบโบราณญี่ปุ่น แต่ละถนนแต่ละซอยนะที่เดินมานะเขามี character แบบชัดเจนมากเลยนะบางโซนก็จะเป็นแบบซอยเกมซอยช้อปปิ้งอย่างเดียวหรือว่าซอยต่างประเทศหรือแม้แต่ซอยญี่ปุ่นโบราณนะไม่จริงเนาะ
เนี่ย
แต่ละที่คือ character ชัดมากแล้วก็สนุกมากอ่ะเพราะมันไม่เหมือนกันเลย ตรงนี้คือวัดอะไรเนี่ยเมจิ
โอสกันหนอง
โอสึกันนงหรือว่าวัดที่สร้างมาเมื่อ300
ใช่
ปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
วัดใหญ่มากทุกคน
เนี่ยสวยเนาะ
สวยมากเป็นไงวันนี้วันฝนตก
เนี่ย
นี่แล้วข้างวัดนะคะหันมาฝั่งนี้ปึ๊บเจอถนนคนเดินอีกแล้วจ้ะ โอ้โห 1,200 ร้านค้านะคะวันนี้เราจะต้องไปให้หมด
แล้วก็
<laughs> จะหมดไหมวะ
ความมือมีเนาะ
อุ้ยดูนกอะ
1,200 หรือเปล่า
นกมีกี่ตัวนะตัวด้วยเหรอ
1,200ตัว
นี่นับแล้วใช่ไหม
ใช่นับแล้ว
โอ้โหอ่ะทุกคนช่วยนับหน่อยดูว่าจริงหรือไม่จริง ออกมาจากวัดจ้ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนี่เลยจ้า ของกินมาแล้วอันนี้คือ
มิโซะคัตสึ
มิโซะคัตสึทุกคนคือจะเป็นอาหารขึ้นชื่อของ
นาโกย่าครับ
นาโกย่าหรือว่าจังหวัดไอจินั่นเองนะคะข้างในจะเป็นอะไรเป็นหมูเหรอ
หมูทอด
อ่ะมิจิชิมก่อนเลย
ยังกรอบอยู่
ก็มันยังร้อนอยู่เลยเนี่ย
ใช่ทอดเมื่อกี้โอ้โหใส่ซอสอร่อย
หมูออกมาหมดแล้ว คือเขาจะเป็นหมูทอดทุกคนหมูชุบแป้งทอดเกล็ดขนมปังทอดนี่แหละแล้วก็ซอสเขาเนี่ยจะเป็นซอสมิโซะ
ใช่ซอสมิโซะ อร่อยเนาะ
อร่อยหวานหวานเค็มเค็มแล้วหอมมิโซะมากหอมมากเลยอ่ะ
อยากกินกับข้าว
อันนี้อร่อยมาก
เนี่ย
ราคาแพงไหม
ไม่แพง4ไม้640เยน
สี่ไม้ก็ประมาณ
130 บาท
130 บาทก็ไม่แพงนะจริงๆอ่ะสามารถกินในร้านก็ได้แต่ว่าเราซื้อมาแบบนี้ไง
นี่
ถนนคนเดินนะ
ใช่อยากกินอะไรได้กิน
ก็ต้องกินแบบนี้ นี่ร้านนี้เลยทุกคน แนะนำเลยอร่อย
อร่อย
ร้านนี้ชื่อว่าอะไรมิจิ
ยาบะตง
ยาบะตงเขาเปิดมา70 กว่าปีแล้วนะ
ใช่
โหเก่าแก่นะอร่อยอร่อยแนะนำ
อร่อยนะ อร่อยจริง
ไปหาของกินต่อ
ไอ้ยอ
อันนี้เป็นร้านไก่ทอดมิจิ แล้วก็
ไก่ทอดแล้วก็
ข้างๆเป็นร้านอะไร
นั่นตะเกีย
ชานมไข่มุกเหรอ
ใช่ไข่มุก
ของกินเยอะนะเนี่ยซอยเนี้ยนี่มีร้าน100 เยนด้วยร้านสาขานี้ใหญ่มากมิจิ
ใหญ่ด้วย
ใหญ่มากๆเลยอ่ะสวรรค์นักช็อปมาแล้วจ้า
ให้โย
ซอยนี้นะคะเรียกว่าเป็นซอยแบรนด์เนมมือสองเลยก็ว่าได้
ใช่ เดี๋ยวนี้มีเยอะนะครับ
เยอะมากเลยเนี่ยคือซ้ายมือขวามือนี่คือเป็นร้านแบรนด์เนมมือสองหมดเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ามือสองเสื้อผ้ามือสอง
นี่
accessory เยอะมากว่ะ
เยอะมาก
พี่จีถนนคนเดินนี่เขาเปิดทุกวันไหม
ให้ เปิดทุกวันบางร้านมีวันหยุดแต่ว่ามาทุกวันได้นะครับ
มาทุกวันได้เพราะว่ามี
ใช่
1,200 ร้านค้าคือเขาไม่ปิดพร้อมกันเนาะ 1,200 ร้านเนี่ย
ใช่ <laughs> เนี่ย ใช่
เอาจริงๆทุกคนคิดว่านะอยู่ได้ทั้งวันเลยนะเพราะว่าร้านแบรนด์เนมก็คือเยอะแล้วแค่อยู่ในร้านแบรนด์เนมคิดว่ายังไม่ได้ไปไหนเลยก็คือ1วันแล้วจ้ะ
เนี่ย
แล้วพอจะช้อปปิ้งซื้อของของกินของฝากก็อีก1 วันจ้ะ
เนี่ยมีของกินเยอะ
สรุปมาเที่ยวนาโกย่าไม่ได้ไปไหนเลยจ้ะอยู่มันจะถนนคนเดิน5วันจ้ะ ตรงนี้มีร้านรองเท้าอีกแล้วมิจิ
本当だ。
ใหญ่มากเลยอะ
ね、ใหญ่จริง
โอ้โหแสดงว่ายิ่งถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนต้องเยอะมากเลยเนาะ
ๆคนเยอะแน่นอน
เพราะว่าของกินก็เยอะ
นี่
แต่เราไปหาอะไรกินอีกหน่อยไหมมิจิแค่นั้นอย่างเดียวไม่พอนะ
เนี่ยหิว หิว
ก่อนจะกินมาสะดุดร้านรองเท้าก่อนเนาะ
ช้อปปิ้งก่อน
สุดยอดอะเยอะมาก ร้านค้าเยอะมากเลยนะมิจิ
เนี่ยเยอะมาก
แต่หลักๆคือของที่เนี่ยถูกดูนี่
เนี่ยคนตกเยอะนะ
มีคูปองอะไรส่วนลดเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โห
ทุกคนดูราคาแบบดีมากเลยนะของที่เนี่ย ใครแบบมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วอยากได้ของฝากถนนคนเดินนี้เลยจ้า มาแล้วทุกคน
โอ้โหน่ากินมาก
นี่ทุกคนอันนี้นะคะจะเป็นไอศครีมเกาลัดนั่นเอง
เน่มาลง
เนื้อแบบว่าหูเนื้อไอศครีมคือแบบแน่นมากทุกคนอ่ะมิจิชิมก่อน
เน่
เป็นไง
อืม ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินนะ
อร่อยมาก
มันเป็น soft cream ใช่ไหมเนี่ย
สครีมแต่รสชาติมาลงนะครับ
รสชาติเกาลัด
เกาลัด
ภาษาไทยเรียกว่าเกาลัดต้องบอกก่อนว่าร้านนี้นะทุกคนเป็นร้านที่เขาเนี่ยขายเกาลัดมาตั้งแต่117ปี
เนี่ยยาวมาก
คือไม่ขายอย่างอื่นเลยอะขายเกาลัดขายขนมอะไรก็เกี่ยวกับเกาลัดอย่างเงี้ย
ใช่
แล้ววันนี้เนี่ยจะเป็นไอศครีมเกาลัดนะคะมีเนื้อเกาลัดมาด้วยแล้วก็จะมีโรยด้วยผงเกาลัดด้วยโอ้โหบอกได้เลยว่า
เนี่ย อร่อยมาก
อร่อยมากและเธอคิดดูแล้วกันว่าร้านนี้เขาไม่ขายอะไรนอกจากเกาลัดอะ
เนี่ย ไม่เคยกิน เนี่ย
เกาลัดร้านนี้จะอร่อยขนาดไหนคิดดูอร่อยมากเลยอะ
อยากกินอยากกินอยากกิน
อร่อยมากเลยอะ
อร่อยมากเอาอีกไหม
อันเดียวไม่พออร่อยถูกด้วยเนาะ
<laughs> เนี่ย ถูกด้วย650เอง
ประมาณ150 บาทแต่ถ้วยใหญ่นะจ๊ะบอกเลยโอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะใครมีแผนที่จะมาเที่ยวนาโกย่าคิดกับมิจิแนะนำถนนคนเดินนี้เลยถนนนี้มีชื่อว่า
ให้ยอ เนี่ย โอซึ
โอสึนั่นเองนะคะอยู่ที่ย่านโอสึจริงๆก็อยู่ในใจกลางนาโกย่านี่แหละ
เนี่ย
สามารถหาได้ง่ายๆที่สำคัญเปิดทุกวันและมีร้านค้ามากถึง 1,200 โอ้โหเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสายกินสายช็อปสายแบรนด์เนมมานาโกย่าต้องมาที่นี่จ้า
1,200 ใน